ถึงแม้จังหวัดนราธิวาสจะมีกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคกลุ่มเสี่ยงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น คน แต่พบว่าการลงทะเบียนเพื่อขอรับการฉีดวัคซีนมีเพียง หกหมื่น คนเท่านั้นค่ะ โดยเฉพาะในอำเภอตากใบซึ่งเป็นพื้นที่ระบาดของไวรัสสายพันธุ์แอฟริกาใต้ ส่วนหนึ่งมาจากความไม่เข้าใจมีปัญหาด้านการสื่อสารภาษาไทย และข่าวลือเรื่องผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน ติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
แม้ตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสจะพบการระบาดของไวรัสสายพันธุ์แอฟริกาใต้แต่ชาวบ้านบางคนยังไม่มีความเข้าใจถึงผลดีผลเสียของการฉีดวัคซีนหลายคนจึงยังไม่ลงทะเบียนขอรับวัคซีนโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งส่วนหนึ่งไม่ทราบข่าวสารและมีปัญหาด้านการสื่อสารภาษาไทยนายสราฮารีเมาะบากอพ่อค้าขายปลาในหมู่สามตำบลเกาะสะท้อนคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเข้ารับการฉีดวัคซีนหรือไม่ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้ความรู้
อยากฉีดไหม
ก็บอกไม่ถูกเดี๋ยวก่อน
มั่นใจไหมคะ
<laughs> ไม่รู้ บอกไม่ถูก
ต้องรอดูก่อนใช่ไหม
ครับครับ
ค่ะ
ไม่เพียงแต่ที่อำเภอตากใบเท่านั้นนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมของจังหวัดนราธิวาสกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวนั้นขอรับวัคซีนเพียงแค่ หกหมื่น คนเท่านั้นจากจำนวนที่มีทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่น คนค่ะ จากข้อมูลของสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสพบว่ามีกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคกลุ่มเสี่ยงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น คนแต่มีการลงทะเบียนขอรับการฉีดวัคซีนแค่ หกหมื่น คนส่วนวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้มีแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน โดสโดยรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสเห็นว่าสาเหตุที่มีผู้ขอเข้ารับวัคซีนน้อยเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวลือในทางลบมาโดยตลอดถึงผลกระทบจากวัคซีนขณะที่การประชาสัมพันธ์ก็ยังไม่ทั่วถึงทำให้บางคนเกิดความหวาดกลัวและไม่มั่นใจจึงได้เน้นย้ำให้ผู้นำศาสนาช่วยให้ความรู้กับประชาชนอีกทางหนึ่งด้วย
ตามหลักของศาสนาอิสลามก็กันนั้นดีกว่าแก้ อัลวิกอยะคอยรุนมินัลอิลาช เราจะมีการประชาสัมพันธ์อยู่ระยะระยะเป็นเป็นอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าด้วยมีข่าวลือซึ่งไม่ค่อยจะ เป็นข่าวดีมันก็จะมีมากในในในวันนี้
ก่อนหน้านี้สำนักจุฬาราชมนตรีได้มีคำวินิจฉัยเรื่องการฉีดวัคซีนไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นสิ่งจำเป็นตามบทบัญญัติเพื่อป้องกันการระบาดของโรคที่มีอัตราการติดเชื้อเพิ่มขึ้นและเป็นเหตุให้เสียชีวิตและจากบทวิจัยเกี่ยวกับวัคซีนยังไม่มีข้อมูลใดยืนยันหรือรับรองว่ามีการปนเปื้อนหรือมีส่วนผสมของสิ่งต้องห้ามตามหลักการศาสนาอิสลามทางสำนักจุฬาราชมนตรีจึงขอให้คณะกรรมการอิสลามแต่ละจังหวัดเร่งประชาสัมพันธ์ให้ชาวมุสลิมรับรู้โดยทั่วกัน ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน